ทหารเรือช่วยชีวิตสี่แมวเหมียวรอดตายจากเหตุไฟไหม้เรือกลางทะเล นาวาโทรุ่งเรืองมาสุดผบ.หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งสี่เก้าหนึ่งจังหวัดสตูลได้สั่งการให้ร้อยเอกปัญญาทองมีนำกำลังพลจำนวนหกนายนำเรือไปตรวจสอบกรณีเรือประมงภมรศิลป์นาวาสิบที่ถูกไฟไหม้เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมและจมลงทะเลนั้นซึ่งในที่เกิดเหตุเรือลำดังกล่าวจมในลักษณะแนวตั้งหัวเรือโผล่พ้นน้ำประมาณสามเมตรขณะตรวจสอบว่ามีการรั่วไหลของน้ำมันหรือไม่นั้นไม่พบว่ามีน้ำมันรั่วไหลแต่พบมีแมวสี่ตัวเกาะอยู่บริเวณหัวเรือลำดังกล่าวโดยสภาพแมวคือตกใจเสียขวัญส่งเสียงร้องอยู่ตลอดเวลาพลทหารทัศพลสาอิจึงว่ายน้ำเข้าช่วยเหลือแมวทั้งสี่ตัวและนำกลับมาดูแลที่หน่วยโดยแมวทั้งสี่ตัวปลอดภัยดีและตอนนี้มีอาการร่าเริงกินอาหารได้ตามปกติ